พอตีเบสเสร็จทำบ้านต่อ
ไปหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ในป่าต่อแล้ว
เราเสร็จยังพี่จะเอาไปขนพี่จะเอาไปขน
ได้ได้ได้
มันจะเสียแล้วสองไป
You've been stuck in my head and girl, I really wanna talk now. Till it's your place,
เฮ้ยป้อมปืนปิด
Cool, can we calm down? Anger
ตบทิ้งไงผมตบทิ้งไงครับ
I don't know what to do when it's late and I'm tired and you're on my mind, taking hits to feel high.
มาเด็ดมาเด็ดเฮ้ยเอ็มทูตายเอ็มทูตาย
What you wanna do with me? I heard you telling everybody that you cool with me, but like you never text back every night, relapse on the pain, but you never let your parents see that. Now you stuck in a cycle of fuck ups and jealousy. In my
เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยฝั่งนั้น ฝั่งหลังเราอ่ะพี่อาร์มเต็มเลยเหี้ย
Me, hope you know they're indefinite.
Yeah, nice, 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 nice.
เล่นขาเล่นขา
พี่ตายเหรอ
มาเด็ดมาเด็ดมาเด็ด
For anybody that's wondering what my mind is, that shit's just solitary confinement.
มาเด็ดมาเด็ดมาเด็ด
Lost and I'm really just trying to find it.
ต่อต่อต่อเรายิงเรายิงมันจะมาเก็บศพเสร็จได้
Love like a spiral, I'm just trying to catch it, but I guess it's stuck and I just need some
ตายหนึ่งหนึ่งตายสองเลยฮะน่ะ
If I was dead, would you even care? If I had a funeral, would you be there?
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไปสองไปสอง
สวยสวยสวย
That you're strong, while you let me fade as I'm dead and I'm gone.
ตายสองตายสองตายสองเด็กตัวนึงตัวนึง
I thought for life meant for life until mama remarried three times.
พี่น็อตตายพี่น็อตตาย
พี่มึงลงหมดไปสอง
ตายอีกตายอีกตายอีกเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวพี่น็อต
เฮ้ยพี่ กระกระเป๋าชี้
ตาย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 วันวันเด็ดวันเด็ดวันเด็ด
เปล่าตัวเดียวพี่เปล่าตัวเดียวตัวเดียว
ตายต่อต่อตายหนึ่งตัวเก็บปืนเก็บ
ชี้ไป
เฮ้ยมันพังมันพังออกมา ยัดยัดเลยยัดเลย
โอ้โหโอ้โหพุชชิงพุชชิง
เฮ้ย วันเด็ดวันเด็ดวันเด็ด
ศพด้วยเหรอวะ
อันนี้เราเรากี่เก็บศพโดนคิวมาแล้วนะ
ผมเก็บมาแล้ว
มา
ตายหนึ่ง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 
ของพี่อะยาคิวยาคิวหลังพี่อะ
เล่นบนเล่นบน
ตายตาย
ไม่ตายผมไม่ตาย
วันเด็ดวันเด็ดวันเด็ด เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
เอ็มทู
เอ็มทูครับเอ็มทูครับ
เอ็มทูตายเอ็มทูตายเอ็มทูตาย
เอสเอส คือไม่มีคนตายได้ไงวะเฮียมัน เอ็ม ทู แบบแปลกๆว่ะ
ใช่
เอ็ม ทู สาย
วันเด็ดวันเด็ด
ตาย ตาย
ตายตายตายสองตายสอง
ฮ่า
ตาย
ฮ่า
ตายหนึ่ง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 
Tell me, do you care now? World starts moving tonight, would you be there? I've been downtown driving through lights, girl, do you care?